มาดู RIDDARA RD6 กระบะไฟฟ้า 100% จะลุยออฟโรดได้ขนาดไหนกัน บอกเลยว่ามันลุยได้สุดๆ กว่าที่คิด ด้วยพละกำลังมอเตอร์คู่ 428 แรงม้า 595 นิวตันเมตร เรียกว่ามาแบบไม่ต้องรอรอบกันเลย แถมแต่ละโหมดยังช่วยให้ผ่านเส้นทางโหดๆ หลากหลายแบบ ด้วยการทำงานที่แตกต่างกัน อย่างโหมดออฟโรด ระบบนี้จะช่วยเพิ่มความเร็วในการตอบสนองของเบรกและมอเตอร์ช่วยเบรก เหมาะกับถนนลูกรังและเนินหิน โหมด sand อันนี้จะช่วยลดความไวของระบบควบคุมการทรงตัวอย่าง Stability Control เพื่อให้ลุยผ่านพื้นทรายได้อย่างง่ายดาย ส่วนโหมด mud อันนี้เหมาะกับเส้นทางที่ค่อนข้างโหด พวกโคลนแข็ง โคลนเปียก ระบบจะทำการปิด traction และยอมให้ล้อหมุนฟรีมากขึ้น เพื่อให้ลุยผ่านโคลนไปได้อย่างง่ายดาย และที่เจ๋งสุดคือโหมด Wading สำหรับขับลุยน้ำที่หลายคนห่วงว่ากระบะไฟฟ้าจะลุยน้ำได้สักกี่น้ำกัน โดยโหมดนี้จะช่วยปิดระบบจ่ายไฟ และระบบระบายความร้อนบางส่วน ช่วยให้ขับลุยน้ำที่เคลมไว้ว่าลุยได้อย่างปลอดภัยระดับ 815 มิลลิเมตรได้สบายๆ ครั้งนี้เราได้ลองกันแบบครบเลย แค่ปรับโหมด แล้วเดินคันเร่งเนียนๆ ก็สามารถผ่านเส้นทางยากๆได้สบาย ไม่แพ้รถกระบะขับสี่เครื่องสันดาปเลย